เพราะว่ามันก็จะมีมิจฉาชีพเนี่ยแฝงตัวเข้ามาในบรรยากาศความรักแบบนี้
อ้าว
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
เหรอ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็เลยเตือน
ค่ะอืม
โดยท่านพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าให้ระมัดระวังมิจฉาชีพจะอาศัยบรรยากาศความรักนี้มาหลอกเอาทรัพย์สินท่าน วิธีการเป็นยังไงครับตำรวจเขาแบ่งเป็น3วิธีโว้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย วิธีที่1เขาเรียกว่า romance scam นะครับหลอกให้รักแล้วเปย์แล้วเททิ้งโอ้โห คนร้ายนี่จะเป็นใครครับเป็นแก๊งผิวสีเริ่มด้วยการสร้างบัญชีทางสังคมออนไลน์ปลอมอวตารนะใช้รูปคนอื่นปลอมเป็นชาวยุโรปอเมริกันชาวตะวันออกกลางเอาหน้าตาดีๆหล่อๆรวยๆดูน่ารวยนะครับหน้าที่การงานดูดีมีชีวิตหรูหรามาทักทายแล้วก็สร้างความสัมพันธ์อ้างว่าภรรยาของเขาเนี่ยเสียชีวิตหรือไม่ก็หย่าร้างอยากจะใช้ชีวิตในส่วนที่เหลือเนี่ยกับหญิงไทย
อืม แล้วก็ถูกใจเธอมากเธอสเปคฉันเลย
ครับ ถูกใจจังเลยเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะผิวพรรณอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้
อื ม อืม
สูงหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
เออ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นก็ เขาบอกเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่า
เดี๋ยวเขาจะมาเหรอ
เนี่ยมีมรดกหมื่นกว่าล้าน
เออ โอ้
จะเอาเข้ามาประเทศไทยมาสร้างเรือนหอมาสร้างรักแต่มันเอาเงินเข้ามาไม่ได้
อืม ทำไมอะคะ
มันเป็นมรดกมันจะต้องผ่านกรรมวิธีอะไรต่างๆมีการเสียค่าธรรมเนียมโอนนู่นนี่นั่น
โอ้
ยังไงเนี่ยช่วยุโอนเงินให้หน่อยได้ไหม
ค้นๆนะ ค่าธรรมเนียม
น
อาจจะสักประมาณล้านสองล้านแต่แลกกับหมื่นล้านเอาไหม
ี่ครับท่านผู้ชมครับให้ระวังนะฮะใครที่ชอบของนอกนะ
อืม <laughs>
ระวังระวัง
พูด เหมือนน้อยเนื้อต่ำใจ
ครับ มันมี มันเรื่องเกิดมันเกิดมาแล้ว
อืม
เอาต่อไปครับ หลอกรักชวนลงทุน พวกนี้คือ hybrid scam ครับหลอกรักชวนลงทุนคนร้ายเป็นแก๊งชาวจีนครับเริ่มจากสร้างบัญชีสังคมออนไลน์ปลอมเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เอารูปหญิงสาวชาวเอเชียน่าเชื่อถือเป็นนักธุรกิจมาทักทายเหยื่อก่อน
อืม
แล้วก็สร้างความสัมพันธ์พอรู้จักมากขึ้นก็ชวนไปลงทุนได้ค่าตอบแทนสูงนะเดี๋ยวไปเทรดค่าเงินต่างประเทศกันไหม
อืม
ค่าเทรดเงินดิจิทัลกันไหมนะครับโอ้ยเดี๋ยวได้คืนเยอะแยะเลยเนี่ย
อืม
30-40% เอาหรือเปล่า
อืม
ลองลงทุนหลักหมื่นก็ได้
และ
หมื่นได้อยู่เอาหลักแสนแสนได้อยู่พอลงหลักล้านหายใจ
อ่า โอ
ให้ระวัง
้
พวกที่3ครับพวกนี้หลอกให้ถ่ายคลิปแล้วแบล็กเมย์อุ้ยอันนี้สำคัญ
อันตรายอืม
เขาเรียกเป็นภาษาปากีสว่า sextortion sextortion เนี่ยหลอกให้ถ่ายคลิปช่วยตัวเอง
อืม
แล้วเอามาแบล็กเมย์คนร้ายจะเป็นแก๊งชาวฟิลิปปินส์ครับสร้างบัญชีสังคมออนไลน์ปลอมอีกเหมือนกันเอาหญิงสาวหน้าตาสวยเซ็กซี่เข้ามาทักทายเหยื่อก่อนนะเหยื่อส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะ
อืม
หลอกเหยื่อพอหลงเชื่อปั๊บก็ขอให้วิดีโอคอลเสร็จก็ให้ถ่ายคลิปการ การช่วยตัวเองอะนะฮะเสร็จแล้วก็คลิปแคปเอาไว้ใช่ไหมครับ
อืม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  ค่ะ
หลังจากนั้นก็บอกว่าอ้าวถ้าไม่จ่ายเงินนะเดี๋ยวจะเอาขึ้น
โซเชียลโอ
สู่ระบบคอมพิวเตอร์ขึ้นโซ้เชียลประจานว่าไป
แบล็กเมย์เลย
บางคนก็กลัวเพราะว่าตัวเองทำเองใช่ไหม
อืม อืม
ก็จะต้องยอมจ่ายเงินตามที่เรียกร้อง
โอ้โห
มันมี3วิธีตำรวจเขาบอกว่าฝากพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านช่วยกันระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวจะตกเป็นเหยื่อ
ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่จะตกเป็นเหยื่อได้นะ
ครับ
ผู้ชายก็เป็นเหยื่อกับเขาได้เหมือนกัน
เขาเคยจับกุมมาแล้วไงเอาละฮะเล่าให้ฟังแค่นี้
ใช่ค่ะ เอ้ยรายการดีมีประโยชน์นะคะวันนี้ถึงจะเป็นวันวาเลนไทน์แต่ว่ามีประโยชน์เตือนกันนะคะ
ครับ มีทุก